สวัสดีสวัสดีมื้อนี้ลูกมาเฮ็ดหยังมาเล่นมาเลนมาล่นรูปแปลงหนังสืออ่านหนังสืออ่านหนังสือเจ้านายไปคลิกดนี่มฝากฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้เด้อให้จเด้อเกเลยเก็บพวกพี่น้องอ่เกเบิ่งเด้อว่าแม่ m ียวเด้อมาฟังกินดาอ่านเลยเนาะเค โอเคมันคอคัอเอโอเคไภาษาอเคอยดี่อายลเคอะเริ่ม โอเคมาตากไหนขอบใจแม่นึ่ขอบฉันที่ด้วะเเอามาอันนี้ก่อนมาขอบใจก่อนขอบใจโอ้ยเกือบโดมเลยอะเอาเลย ฝากกดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ซ้อมกินดาไข่มุกเด้อซ้อมกินดาไข่มุกนเด้มขอขอบใจขอขอบใจภาษาอังกฤษว่าไหงดิแจ้งคิวมา